ดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอลเล่คลิปนี้มีโมเมนต์ดีๆ น่าประทับใจมาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ เป็นโมเมนต์ของชัชชุอรโมกศรีกับโค้ชนะครับ ซึ่งเมื่อคืนหลายๆคนก็ส่งกำลังใจรัวๆให้ชัชชุอร เธอมาหลายนัดแล้วทำ top score ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่มานัดเมื่อคืนนี้เหมือนกับโดนจับนะครับทำให้ฟอร์มการเล่นนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะการบุกของบุ๋มบิ๋มถือว่ายังช่วยทีมไม่ค่อยได้ในเมื่อคืนนี้ ก็สู้ๆนะครับ แน่นอนว่าฟอร์มแต่ละวันมีขึ้นขึ้นลงลงเป็นธรรมดาครับ บุ๋มบิ๋มเธอก็ช่วยทีมมาเยอะแล้ว ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงโมเมนต์โค้ชที่มีการติวบุ๋มบิ๋มแบบตัวต่อตัวเลยครับ โค้ชก็มีการเรียกบุ๋มบิ๋มมาหา แล้วก็กอดคอบุ๋มบิ๋มเลย กอดคอบุ๋มบิ๋มติวเลยนะครับ เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆครับ โค้ชซาริเย่แกก็ใจดีแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของสาวไทยของเราอยู่แล้ว เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วน่ารักมากๆเลยครับ โค้ชซาริเย่น่ารักจริงๆ นัดหน้าก็มารอเชียร์สองสาวไทยของเราเพียวบุ๋มบิ๋มแล้วก็ซาริเย่กันต่อครับ ขอให้ทำผลงานได้ปังๆ เพื่อรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ